ข่าวแจ้งว่าพลโทฮุนมาเน็ต เข้ามามีบทบาทในกองกำลังที่ชายแดนไทยกัมพูชาคุณปริยาฐานะ
ค่ะก็มีรายงานข่าวจากหน่วยงานความมั่นคงเนี่ยนะคะที่เปิดเผยบอกว่ามีการประเมินว่าเหตุที่สถานการณ์ที่ชายแดนตึงเครียดแล้วก็มีการปะทะกันด้วยยืดเยื้อไม่ยุติเนี่ยเป็นเพราะว่าพลโทฮุนมาเน็ตบุตรชายของสมเด็จฮุนเซนนี่แหละค่ะซึ่งเพิ่งจะได้รับการติดยศเป็นพลโทโดยดำรงตำแหน่งรองผบ.กองพลทหารราบแล้วก็รองผบ.หน่วยองครักษ์ฮุนเซนเนี่ยนะคะมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์แค่33ปีเท่านั้นเองด้วยเหตุนี้ล่ะค่ะก็เลยต้องการพิสูจน์ตนเองเพื่อให้ได้รับการยอมรับในฐานะว่าที่ผู้สืบทอดอำนาจของสมเด็จฮุนเซนซึ่งเป็นพ่อนั่นเองเนี่ยนะคะตามรายงานระบุด้วยบอกว่าพลโทฮุนมาเน็ตเนี่ยคุมกองกำลังหน่วยองครักษ์ฮุนเซนแล้วก็เป็นผู้นำในการเคลื่อนอาวุธหนักเข้ามาในพื้นที่ปราสาทพระวิหารในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาด้วยก็เลยทำให้สถานการณ์ตามแนวชายแดนเนี่ยพัฒนาไปสู่การที่ต่างฝ่ายต่างก็เสริมกำลังกันแล้วก็มีการเผชิญหน้ากันทางทหารด้วย ตามรายงานระบุนะคะบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยจริงๆแล้วหน่วยองครักษ์ฮุนเซนเข้ามาตรึงกำลังอยู่ในพื้นที่บริเวณดังกล่าวแถวๆปราสาทพระวิหารเนี่ยมาเป็นปีแล้วแต่ว่าอยู่ภายใต้การดูแลของพลเอกฮึงบุญเฮียนซึ่งเป็นผบ.หน่วยองครักษ์ฮุนเซนแต่ว่าพอพลโทฮุนมาเน็ตที่เป็นลูกชายของสมเด็จฮุนเซนเข้ามาเนี่ยนะคะก็ตึงเครียดมากยิ่งขึ้น
ครับ แล้วก็มีข่าวในทำนองว่าตัวพลโทฮุนมาเน็ตเนี่ยถูกสะเก็ดระเบิดของทหารไทยบาดเจ็บ แหล่งข่าวก็บอกว่าทำให้ทหารในบังคับบัญชาเจ็บแค้นก็หาโอกาสตอบโต้ แต่ข่าวนี้ก็ไม่เป็นที่ยืนยันแต่ประการใด
ค่ะ
ย้อนกลับมาที่ตัวฮุนเซนเนี่ยนะฮะในการไปพูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในพนมเปญเนี่ย ฮุนเซนยังบอกว่าเราต้องร่วมมือกันต่อไป หมายถึงไทยกัมพูชาอย่าให้ความขัดแย้งพรมแดน10 กิโลเมตรบานปลายไปเป็น800 กิโลเมตร อย่าให้ความขัดแย้งทางทหารที่โยงกับการเมืองและการทูตขยายไปถึงการค้าการพาณิชย์วัฒนธรรมการท่องเที่ยวและเศรษฐกิจ แล้วก็ยังพูดถึงงานแสดงสินค้าที่พนมเปญ
ค่ะ Exhibition
ซึ่ง ถูกต้อง
ค่ะ
ฮุนเซนเนี่ยบอกว่าคนที่จะมาจัดงานแสดงสินค้าขอให้มา เราไม่ได้มีขบวนการลบหลู่ต่อต้านแบบเมืองไทย ที่พวกเขาขู่จะตัดหัวผมแล้วเอาเลือดล้างเท้า ฮุนเซนเนี่ยบอกว่าเวทีประท้วงในไทยนั้น80%ด่าผู้นำกัมพูชา20%ด่าผู้นำไทย ความร่วมมืออื่นๆต้องเดินหน้าต่อไป อย่าชาตินิยมเกินเหตุคนไทยมีทั้งดีและเลวอย่ากังวล ขณะนี้สถานทูตกัมพูชาที่กรุงเทพได้รับการดูแลอย่างดี ที่นี่หมายถึงพนมเปญ เราก็ดูแลให้ไม่เฉพาะนักการทูตประชาชนนักลงทุนหรือแม้กระทั่งเฉลยศึกเราก็ดูแลให้อย่างดี และจุดนี้ฮุนเซนก็บอกเนี่ยนะว่าสามารถควบคุมตัวทหารไทยได้คนหนึ่ง
ค่ะที่ใช้คำว่าเฉลยศึกเนี่ยนะคะก็คือนายสงกรานต์ทองชมพูค่ะเกิดวันที่3ธันวาคม 1989 เนี่ยนะคะตามที่สมเด็จฮุนเซนระบุบอกว่าจับได้ที่ภูมะเขือลักลอบเข้ามาสืบข่าวที่ตั้งกองทัพกัมพูชา สมเด็จฮุนเซนใช้คำว่าพวกเสื้อเหลืองบอกว่ากัมพูชาจะนำตัวไปขึ้นศาลทหารแต่ว่าตัวเองเนี่ยขอยืนยันว่าตนจะไม่ลงโทษเฉลยศึกแต่จะปล่อยตัวเมื่อสองฝ่ายเห็นชอบร่วมกันจะให้กาชาดสากลเป็นพยานขอฝากไปบอกพ่อแม่ของเขาด้วยว่าลูกของคุณได้รับการดูแลอย่างดีแต่จะได้กลับบ้านเร็วหรือว่าช้าขึ้นอยู่กับข้อเสนอของรัฐบาลไทย
เว็บไซต์ของซินหัวนะครับท่านผู้ชมฮะรายงานว่าฮุนเซนเนี่ยบอกนะครับว่ากัมพูชาจะไม่ยอมปลดธงชาติกัมพูชา เหนือวัดแก้วสิกขาคีรีสวระ เด็ดขาด ไม่อย่างนั้นก็เหมือนกับการแยกวิญญาณออกจากร่างกาย ขณะเดียวกัน สมเด็จฮุนเซนตามซินหัวรายงานก็ยังอ้างว่านี่คือเหตุประทะด้วยอาวุธขนาดใหญ่หรืออาจจะเรียกว่าเป็นสงครามชายแดนขนาดย่อมได้เช่นเดียวกัน แล้วก็กล่าวหาไทยว่ามีเป้าหมายว่าต้องการครอบครองพื้นที่ 4.6 ตารางกิโลเมตร ติดกับปราสาทพระวิหาร ที่ไทยอ้างกรรมสิทธิ์ แล้วก็กล่าวหาว่าการประทะตั้งแต่วันที่ 4 คือเมื่อวันศุกร์จนถึงเช้าวานนี้ ทำให้ทหารกัมพูชานั้นเสียชีวิต2นายอันนี้เป็นคำยืนยันจากฮุนเซน
ค่ะ
ว่าทหารเขมรเสียชีวิต2นายช่างภาพท่องเที่ยว1คนผู้บาดเจ็บหลายคน ฮุนเซนเนี่ยกล่าวอ้างว่ากัมพูชาเคยส่งกองกำลังไปยังซูดานไปชาดและแอฟริกากลาง เขาบอกกับคนที่นั่นว่า หมายถึงว่าประชาชนคนกัมพูชาเนี่ยนะว่าเวลานี้ ถึงคราวที่กัมพูชาต้องขอให้กองกำลังสหประชาชาติเข้ามาเป็นเขตกันชน
ใช่ค่ะ
เพื่อป้องกันการปะทะกันในอนาคต เพราะทั้งสองฝ่ายไม่อาจจะเจรจาหรือรับฟังกันและกันอีกต่อไป นะฮะ การปะทะลอกล่าสุด ที่เกิดขึ้น ขณะที่นายกอภิสิทธิ์เวชชาชีวะบอกว่ากัมพูชาต้องปลดธงชาติและย้ายวัดแก้วออกไป ฮุนเซนบอกว่ากัมพูชาไม่ใช่ลูกกวาดสำหรับนายอภิสิทธิ์ ที่จะมาใช้เอาใจพันธมิตร ฮุนเซนระบุว่ากลุ่มพันธมิตรเนี่ยเป็นกลุ่มสุดโต่งที่มุ่งทำลายความร่วมมือระหว่างไทยกับกัมพูชา นี่เป็นเนื้อหาโดยรวมๆซึ่งก็แน่นอนฮะ ฝั่งกัมพูชาท่าทีเป็นอย่างนี้